มาเรื่องแล้วครับ ล่าสุด Goldman Sachs เพิ่งออกมาพูดประโยคเดียว ที่ทำเอาคนใน Wall Street หูผึ่งกันทั้งบาง เขาบอกว่าทองคำน่ะ มันเหมือนอสังหาในแมนฮัตตันมากกว่าน้ำมัน โอ้โห นี่มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าวิธีที่คนส่วนใหญ่ประเมินมูลค่าทองคำมันผิดมาโดยตลอด และนี่คือเหตุผลว่าทำไมแบงก์ดัง ๆ อย่าง ยู บี เอส ถึงกล้าให้เป้าราคาทองไปถึง สามพันหกร้อย ดอลลาร์ ทั้งๆที่ข่าวรายวันพยายามบอกเราว่าราคามันน่ากลัว เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเฉลยให้ฟังครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อย ร้อยห้าสิบในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน สิบสอง เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับจะมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Economic Live ที่จะมาพูดถึงการเงินและเศรษฐกิจ พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยในประเด็นที่ว่าทำไมมุมมองของแบงก์ระดับโลก ถึงสวนทางกับความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ แล้วเราจะใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ได้อย่างไร ผมเข้าใจดีครับว่าตอนนี้หลายคนกำลังสับสน คือเปิดทีวีหรืออ่านข่าวออนไลน์ ก็จะเจอแต่เรื่องที่ทำให้เราใจเสีย เดี๋ยวก็มีนักวิเคราะห์ออกมาบอกว่าระวังนะ ทองคำอาจจะเกิดการปรับฐานใหญ่เหมือนปี สองพันสิบเอ็ด ที่ร่วงไปเกือบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก็มีข่าวว่าราคาทองคำเสี่ยงหลุดแนวรับทางเทคนิคที่สำคัญ ข้อมูลพวกนี้มันถาโถมเข้ามาทุกวัน จนทำให้นักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆรู้สึกว่า หรือว่าทองคำมันมาถึงทางตันแล้วจริงๆ มันน่ากลัวจนไม่กล้าทำอะไรเลยใช่ไหมครับ แต่เพื่อนๆครับ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าเสียงรบกวนครับ มันคือหมอกควันที่จงใจสร้างขึ้นมาเพื่อบดบังภาพที่แท้จริง ในขณะที่เรากำลังถูกทำให้กลัวด้วยข่าวรายวัน ผู้เล่นที่ใหญ่ที่สุดในเกมนี้อย่างธนาคารกลางของประเทศต่างๆ เขากำลังเคลื่อนไหวกันอย่างเงียบๆ และรวดเร็วชนิดที่ว่าน่าตกใจเลยครับ แล้วภาพจริงที่ซ่อนอยู่ในม่านหมอกคืออะไร จุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดมันเกิดจากเหตุการณ์เดียวครับ คือตอนที่อเมริกาและชาติพันธมิตรตะวันตก ประกาศยึดเงินทุนสำรองของธนาคารกลางรัสเซียกว่า สามแสนล้านดอลลาร์ในปี สองพัน ยี่สิบสอง วินาทีนั้นเองครับ ที่ผู้จัดการกองทุนของธนาคารกลางทั่วโลก ตื่นจากฝันร้าย พวกเขาตระหนักได้ว่าเงินดอลลาร์ที่เก็บไว้ในคลัง ไม่ใช่เงินของพวกเขาจริง ๆ มันเป็นเงินที่อเมริกาอนุญาตให้ใช้ และสามารถถูกยึดได้ทุกเมื่อ ถ้าคุณทำตัวไม่น่ารักในสายตาของวอชิงตัน ผลสำรวจล่าสุดในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นี้เองครับ พบว่าผู้จัดการเงินทุนสำรองของธนาคารกลางถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์มองว่าความเสี่ยงจากการคว่ำบาตรของสหรัฐ เป็นปัจจัยสำคัญในการจัดสรรสินทรัพย์ เพิ่มขึ้นจากเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนปี สองพันยี่สิบสอง มันเหมือนกับคุณเอาเงินไปฝากธนาคาร แล้วอยู่มาวันหนึ่งผู้จัดการธนาคารบอกว่า ผมไม่ให้คุณถอนนะ เพราะผมไม่ชอบหน้าคุณ คุณจะทำยังไงครับ คุณก็ต้องรีบถอนเงินออกมา แล้วไปซื้ออะไรที่มันเป็นของคุณจริง ๆ ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น ธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศในกลุ่ม BRICS และตลาดเกิดใหม่กำลังทำในสิ่งเดียวกัน พวกเขากำลังถอนความเชื่อมั่นออกจากดอลลาร์ แล้วเอาไปซื้อสินทรัพย์ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีใครสามารถสั่งยึดได้ นั่นก็คือทองคำ ข้อมูลจากสภาทองคำโลกชัดเจนมากครับ ว่า สาม ปีล่าสุด ธนาคารกลางทั่วโลก ซื้อทองคำสุทธิเกินปีละ หนึ่งพัน ตัน นี่เป็นการซื้อที่บ้าคลั่งที่สุดในประวัติศาสตร์ใหม่ ผู้นำการซื้อก็หน้าเดิมครับ จีน ตอนนี้มีทองคำในคลังอย่างเป็นทางการเกือบ สองพันสามร้อย ตันแล้ว รัสเซีย โปแลนด์ ตุรกี อินเดีย ประเทศเหล่านี้กำลังหนีตายจากระบบดอลลาร์ และทองคำคือทางออกเดียวของพวกเขา ทีนี้เรามาพูดถึงช้างในห้องกันครับทำไมดอลลาร์ถึงยิ่งใหญ่มาได้ถึง ห้าสิบ ปี ไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจอเมริกาดีอย่างเดียวนะครับ แต่มันมีข้อตกลงที่เรียกว่าระบบปิโตรดอลลาร์ พูดภาษาชาวบ้านก็คือ อเมริกาไปดีลกับซาอุไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ว่า เฮ้ พวกนายขายน้ำมันให้คนทั้งโลกเป็นเงินดอลลาร์นะ แล้วเอาเงินดอลลาร์ที่ได้เนี่ยกลับมาซื้อพันธบัตรของอเมริกาซะ แล้วเราจะคุ้มครองความปลอดภัยให้ ผลคืออะไรครับ ทุกประเทศที่อยากซื้อน้ำมันก็ต้องวิ่งหาเงินดอลลาร์ มันสร้างอุปทานหรือความต้องการดอลลาร์แบบไม่มีที่สิ้นสุดทำให้อเมริกาสามารถพิมพ์เงินออกมาใช้จ่ายได้เรื่อยๆ โดยที่ค่าเงินไม่พัง เพราะทั้งโลกรองรับไว้ให้ แต่วันนี้ครับ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น คือกลุ่ม BRICS เขาเริ่มค้าขายน้ำมันกันเอง โดยใช้เงินหยวน ใช้เงินรูเบิล ซาอุดิอาระเบียก็เริ่มพิจารณาขายน้ำมันเป็นสกุลเงินอื่น นี่มันไม่ใช่แค่การทิ้งดอลลาร์ธรรมดานะครับ มันคือการรื้อเสาบ้านของระบบการเงินโลกเลยครับ และนี่คือเหตุผลที่ Goldman Sachs บอกว่าทองคำเหมือนอสังหาในแมนฮัตตัน เพราะมันไม่ได้ถูกใช้แล้วหมดไปเหมือนน้ำมัน แต่ทองคำที่เคยขุดขึ้นมาได้เกือบทั้งหมดในประวัติศาสตร์ ยังคงอยู่บนโลกใบนี้ มันถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัย ในรูปของเครื่องประดับ ดังนั้นราคาของมันไม่ได้ถูกกำหนดจากการผลิตและการบริโภค แต่ถูกกำหนดโดยการเปลี่ยนมือเจ้าของครับ ราคาจะขึ้นก็ต่อเมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งที่เชื่อมั่นในทองคำอย่างสุดหัวใจ และยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อจะซื้อมันมาจากมือของอีกคนหนึ่ง และตอนนี้คนที่เชื่อมั่นที่สุดและมีกำลังซื้อไม่จำกัด ก็คือธนาคารกลางของรัฐบาลทั่วโลกนั่นเองครับ
เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าเรากำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์การเงินโลกครับ มันมีเกม สอง เกมที่กำลังเล่นพร้อมกันอยู่ เกมแรกคือเกมระยะสั้นที่ถูกสร้างขึ้นจากข่าวรายวัน เพื่อสร้างความกลัว ความสับสน แต่อีกเกมคือเกมระยะยาวของมหาอำนาจโลก ที่กำลังเดิมพันความอยู่รอดของประเทศตัวเอง พวกเขากำลังเตรียมพร้อมสำหรับวันที่ระบบการเงินปัจจุบันอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แบงก์ใหญ่อย่าง ยู บี เอส หรือ เจ พี Morgan ก็เห็นภาพนี้เหมือนกันครับ เขาถึงกล้าให้เป้าราคาทองคำไปถึง สามพันหกร้อย ดอลลาร์ หรือแม้กระทั่ง สี่พัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ในปีหน้า เพราะพวกเขามองข้ามเสียงรบกวนระยะสั้นไปแล้ว และมองไปที่โครงสร้างใหญ่ที่กำลังเปลี่ยนไป คำถามสำคัญจึงมาตกอยู่ที่เราทุกคนครับว่า คุณจะเล่นเกมส์ไหน เกมส์ระยะสั้นที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน หรือเกมส์ระยะยาวที่เดิมพันด้วยความมั่งคั่งของคุณในอนาคต และถ้าคุณเลือกที่จะเล่นเกมส์ยาว คำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันคือ คุณจะถือทองคำอย่างไร ซึ่งมันมีทางเลือกหลักๆ อยู่ สอง ทางครับ และ สอง ทางนี้ให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันฟ้ากับดินในยามวิกฤต ทางแรกคือทองกระดาษ หรือพวกกองทุน อี ที เอฟ ทั้งหลายครับ ข้อดีของมันคือซื้อง่ายขายคล่อง มีสภาพคล่องสูง สะดวกสบายมาก เหมาะกับการเก็งกำไรระยะสั้นหรือกระจายพอร์ต แต่ลักษณะสำคัญของมันคือ สินทรัพย์ในมือคนอื่นครับ คือมีคนอื่นถือให้คุณ และข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดคือ มันยังอยู่ในระบบการเงินเดิมๆ มันมีความเสี่ยงที่เรียกว่าความเสี่ยงคู่สัญญา หรือ counterparty risk พูดง่ายๆคือ ถ้าคุณเชื่อว่าวิกฤตกำลังจะมาจริงๆ การถือทองกระดาษก็เหมือนกับการซื้อประกันอัคคีภัย จากบริษัทที่ตั้งอยู่ในตึกที่กำลังจะไฟไหม้นั่นแหละครับ เพราะ อี ที เอฟ มันคือส่วนหนึ่งของระบบการเงินที่คุณกำลังพยายามจะหนีออกมา ส่วนทางที่ สอง คือทองคำแท่ง หรือทองคำกายภาพที่คุณจับต้องได้ ลักษณะสำคัญของมันคือ สินทรัพย์ในมือคุณ คุณเป็นเจ้าของมันร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อดีที่สุดของมันคือ ไม่มีความเสี่ยงคู่สัญญา ไม่มีใครมายึดของคุณไปได้ ไม่มีใครจะเบี้ยวสัญญาคุณได้ มันคือการเอาตัวเองออกมาจากตึกที่กำลังจะไฟไหม้โดยสิ้นเชิง มันคือการประกันภัยที่แท้จริง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการป้องกันความมั่งคั่ง จากระบบที่อาจจะล่มสลาย แน่นอนครับว่ามันมีข้อเสียในเรื่องค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษา หรือการทำประกัน แต่นั่นคือต้นทุนของอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงครับ เอาละครับ มาสรุปกันเร็วๆนะครับ สิ่งที่ผมพยายามจะสื่อสารในวันนี้มี ห้า ข้อหลักๆ หนึ่ง. อย่าไปหลงกับข่าวรายวันที่ทำให้คุณสับสนและหวาดกลัว มันเป็นแค่เสียงรบกวนที่ถูกสร้างขึ้นมา สอง. ให้ดูที่ Smart Money อย่างธนาคารกลางทั่วโลก พวกเขากำลังแห่ซื้อทองคำเป็นประวัติการณ์เพราะกลัวว่าระบบดอลลาร์กำลังมีปัญหาใหญ่ หลังเหตุการณ์ยึดทรัพย์สินของรัสเซีย ซึ่งเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจ สาม. กลุ่มประเทศ BRICS กำลังรื้อถอนระบบปิโตรดอลลาร์ ซึ่งเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนดอลลาร์มา ห้าสิบ ปี และทองคำคือหัวใจของระบบนิเวศใหม่ที่พวกเขากำลังสร้างขึ้น สี่. กูรูจากแบงก์ดังอย่าง Goldman Sachs บอกเราแล้วว่าให้เลิกมองทองคำเป็นแค่สินค้าโภคภัณฑ์ แต่มันคือสินทรัพย์พรีเมียมที่มีจำกัด เหมือนที่ดินใจกลางแมนฮัตตัน ราคาของมันขึ้นอยู่กับว่าใครอยากเป็นเจ้าของมันมากที่สุด ซึ่งตอนนี้ก็คือธนาคารกลางนั่นเอง และ ห้า ถ้าคุณเชื่อว่าวิกฤตกำลังจะมาจริง ๆ และต้องการประกันภัยที่ดีที่สุด การถือทองคำจริง Physical Gold คือคำตอบ เพราะมันตัดความเสี่ยงจากระบบการเงินที่คุณกำลังหนีออกมาได้อย่างสิ้นเชิงครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด สันติคนนี้ต้องขออภัย ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมกันเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ และวันนี้สันติมีข่าวเด็ดจากช่องมิตรรักมาฝากเพื่อนๆที่เป็นสายล่าสินทรัพย์ หาเหรียญเด็ดเปลี่ยนชีวิต ตอนนี้ช่อง Crypto Dog เปิดให้สมัคร Stock Signal Screener แล้ว นี่คือเครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ ส่วนใครสนใจติดตามข้อมูลการลงทุนเชิงลึกสำหรับโลกอนาคต คลิกสมัครสมาชิกห้องเรียนนักลงทุนที่คุณจะได้เข้าถึง Research บทวิเคราะห์หลักแสน ในราคาแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ตีลังกาคิดยังไงก็คุ้ม แถมไม่ต้องอ่านเองให้ปวดหัว เพราะมีคนเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย สนใจคลิกสมัครได้ที่ปุ่ม subscribe เลยครับ มาร่วมรู้ทันโลกอนาคตไปด้วยกัน แต่สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ซึ่งราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ราวสัก เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ แต่มันอาจจะไปถึงเป็นหลักร้อยร้อยห้าสิบในอนาคต ซึ่งการอัดฉีดสภาพคล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะยาวเกิน สิบสอง เดือนนะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า super cycle เนี่ยนะ โอกาสการตอบแทนเนี่ยมันจะสูงมากกว่าที่เคยนะครับ ตอบแทนประมาณ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นจะเห็นได้ว่าตัวแบงก์นี้เนี่ยครับจะมีโอกาสอีกมหาศาลในการเติบโตของจำนวนลูกค้าก็ตามนะครับ หรือว่าต่อหัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ